หิมะตกอีกแล้วจ้า หิมะตกแหมแล้ว ตะ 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 หิมะที่สองนะคะ เห็นบ่ บ่ตะ โคตรหนาวเลยดิ เหมือนฝนบ้านเฮานี่ละ หิมะ หิมะ หิมะจ้า หิมะจ้า วันนี้ตกหนักกว่าเดิม ตกหลาย ตกหนักกว่าเก่าแหม ป๊าดโธ่ เฮ้ย โคตรหนาวเลยนะจ๊ะ แค่นี้พอแล้วเนาะ เฮ้ย หนาวสุดๆ เย็นถึงขั้วเลย แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย